พี่อุ้ม
เออ
มื้อนี้ว่างบ่ไปตลาดปะพอดีมีร้านเสื้อผ้ามาเปิดใหม่งามงามไปเลือก ซี เอฟ นำกันปะ
โหเสื้อผ้าวะติ
อืม
โอ๊ยไม่ได้ไปดอก
เอา เป็นหยัง
มื้อนี้น่ะเลิกงามยามดี ไม่ว่างจ้า
เอาบัดสิว่าแหม
เออสิไปธุระตกไปโลดไปไป
บ่ไป
เฮ้อ
โอ้ยไปผู้เดียวก็ได้ว่า
ไปไป
ห่วยห่วย แม่นหยังล่ะแม่นหยังล่ะ แม่นไผล่ะบาดนี้ โอ้ย
ผู้ใหญ่บ้าน
ตกใจเบิด แม่นหยังอุ้ม
รถใหม่จ้ารถใหม่
เอา รถใหม่จังไหนคือบ่เป็นป้ายแดง คือเป็นป้ายขาวอยู่
มือสอง
รถมือสองมันเถอะ
แมนจ้า
โอ้ย เออ มือสองอะไรกันละ อ่ะพอจะมีเงินจ่ายงวด
แมนเป็นได้พ่องามบ่
เอองามอยู่ งามอยู่
เนาะหนูก็วางสั่นละ ถ้าสั่นหนูขี่ไปอวดคนอื่นอีกก่อนเด้อ
เอาบ่ให้ประกาศใส่มากะโหลกให้บ่
อุ้ย ดีเลยพ่อดีเลย
กูประชด เออไปไปเถอะไปไป
จ้า
เอาไปอ้างคนไป
ไปก่อน
เออ ตึงพอดี พอดีละ เข้าท่า เสมอกันบ่น้อ
เฮ็ดหยังเฒ่า
เฮ็ดคอก
คอกหยัง
โอ้ก็ยังว่าเฮ็ดคอก
เอาเจ้าสิเลี้ยงเป็ดบ่
เลี้ยงเป็ดกับบ่แม่น
เลี้ยงไก่สั่น
คันคอกไก่ก็สิบ่เฮ็ดน้อยซ้ำนี่ งูก็เขามากินเขานั่นเบิดแล้วเนาะ
เจ้าเฮ็ดคอกหยัง
เอ้ยคอกหยังก็สิมาสอมาสั่นแท้ยังวะ จะบอกเขาเฮ็ดหยังสั่น
เฮ็ดจวม
เออคอกขี้
เฮ้ย คอกขี้
เออ
เท่าพี่บ้าอุ้ยผัวพี่บ้าผัวนอกคอกเฮ้ย
ถามสอถามสั้น
ไอ้เสิร์ช เบิ่งอันนี้
โอ้ดังดีได้แล้วเนาะอุ้ม
ไว้อ้ายเบิ่งดีๆอ้าย
ฮะ
เบิ่งดีๆเบิ่งดีๆ
ให้เบิ่งหยังด้วยนี่
เอา รถแหม
โอ้ซื้อรถไม่ตี
แม่นรถใหม่ข่อยงามบ่งามบ่
โอ้งามอยู่โอ้ยไอ้ไอ้ลืมแสดงความยินดีนำเดี๋ยวขอเวลาแป๊บ แสดงความยินดีก่อน
โอ้ย
รถไม่บุก
เดี๋ยวอันนี้ก็เกินไป
เอาตี
อือ
วัตวา ตัวล่างรถล่างล้อหรือยัง
ล่างแล้วบ่มีปัญหาเอาออกจากเต็นท์เขาก็ล่างให้เลย
โอ้ยหากินสินคนมันโนแม่นล่างแบบนั้น
ล่างแบบได้อีก
ล่างล้อแล้วมันบ่ ล่างข้อพร้อม
เออข่อยมีอยู่เดี๋ยวข่อยเอาให้อันแนวล่างข้อหันไหม
เออ โอ้ยน้ำยาบ้วนปากมันบ่แมน
เอาบ่
อันบ่นี่คือหลองหลอง
โอ้โอ้ยก็ว่าจังสั่นเนี่ย
สลองหนะสลองล้อสลองรถไหม
อืม หันละ ว่างสั่นกันแล้ว
เออ จัดใส่
สวนร้านเจ้าหันละ
จำปีบ่
แมนมีใจก็ตามมาเด้อ
เอ้ยคักมือแรกนี่ ได้ล้างคอแน่นอน
อืม เดี๋ยว
นะ
ข่อยขี่ไปอวดจำปีอีกก่อน
เออเออไปไป
โอเค
เดี๋ยวเขาขอเวลาอันนี้ก่อน ข้อก่อน
ขอกอีหยังไอ้
ข้อขี้
เฮ้ย โอ้ยเฮ็ดลวดเหม็น
เออ เดี๋ยวเข้าไปเด้อตามไป
โอเค
แดดร่มลมตกเดี๋ยวตามไป พอดี พอเป็นไง เห็นยังดูนี่
โอ้ยเฮ็ดโครงการฌาปนกิจน้ำดื่ม
อุ้ยคือคือกันกับข่อยเลยว่าสิมาส่วนเจ้าอยู่
ส่วนไปหยัง
นี่ไปเป็นสมาชิกนำกันนี่ละ
สมาชิกหยังเดี๋ยวนี้
เออนะ ว่าแต่เจ้าน่ะมันเป็นยังไงก่อโครงการเจ้า
พี่โครงการก่อยพี่นะ
อืม
เด็ด
เด็ดแบบไหน
ครัวเรือนละเจ็ดสิบบาท
อืม
คุ้มครองยามตาย อุ้ย
เอ้ามันคุ้มครองยังไงยามตาย
เอ้า ก็คือ คือเจ้าตายจังซี่แม่นบ่ บ้านเจ้าตายนี่บ้านใดบ่มีเงิน ก็เอาน้ำไปซอย
อืม
บ้านใด มีน้ำแล้วก็ เป็นเงินก็เจ็ดสิบบาท
โอ้ย สู่ของข่อยบ่ได้ หกสิบบาท ถือกูกันสิบบาท
ไม่หยังหกสิบบาท
กลุ่มน้อยสมาชิกนะหกสิบ
เออ
แต่กลุ่มใหญ่นี่ คือจังเจ้านี่ต้องเป็นกลุ่มใหญ่คูณสองเข้าไปร้อยเศร้า
ร้อยเศร้า
เออ
อ้าวมันคุ้มครองแบบแนวอะไรบัดนี้
คุ้มครองสู่ขู่สู่คน เบิดทุกคนเลย
ผู้ใดประธานกลุ่ม
พี่พี่ ผู้นั่งอยู่นี่ละ
เอา รองประธานดิ
<laughs> กาสว่าเสียมาเจ้าแหละเป็นรองประธาน
เอา แล้วสมาชิกดิบัดนี้
เจ้าจะไปคิดยาก หาเอาข้างหน้า
เป็นหยังวะ ว่าได้ยินจักเทียเนาะบาดนี้เนาะ
อืม
ประธานกับเจ้า
เออ
รองประธานกับข่อย
แมน
สมาชิกไปหาเอา
ถูกต้อง
เอา แล้วซื้อกลุ่มมันซื้อกลุ่มวางไหนก็ว่า
สี่สิบอรุโนไทย
นั่นแล้ว
เออ
เหล้าขาวตัวนี้
เออ
โอ้ สวมเขียวจวดๆเลยวะ ห่วยลูกทำไมสนะ
เอาสันติ
ไปตัว
ห่วยเปล่า
ไว้
ไปสัน
มากเด้ สวมเขียวเลยวะ
ทุกคน เนี่ยเป็นจังใดรถใหม่หนูงามบ่ สีส้มสวยฉูดสาด เบิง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  โอ้ย ถ้าจะกินอะไรกับเบิงนี่เป็นหยัง รถใหม่นี่สินำเสนอปานฟังนี่แหม
อ่า เปล่า
ไปไป
เริ่มต้นจาก มีไฟ แอล ซี ดี
โอ้ย แอล อี ดี
เออ
นั่นละ เวลาสตาร์ทเด้อ บ่ต้องเสียบกุญแจ เหยียบเบรก
โอ้ย
โทษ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 
เบรกยังก็เบรกแห้งเถอะดอก
เดี๋ยว รถดีปะนี่นะดาวหลายปานใดละล่ะ
ระดับอุ่มแล้ว เรื่องเงินดาวบ่ต้องเป็นห่วง
อะไรบ่ได้บ่ต้องห่วง เป็นแสนยี่บ่
ฟรีดาว
เอารีบๆเอาเสียรีบมารีบมา
เอ้ย เสียบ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 เต่าคุ้มเนี่ย ผู้ใหญ่บ้าน
ถ้าสันขีดตอนเราเด้อ
เออเออ
คอยเมื่ออาบน้ำก่อน
โอ้ยบ่ผ่านอยู่แล้วอันกินฟรีเนี่ย
ไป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 
อ้าว
กุญแจรถ
เบิ่งดู ระบบมันสิดีปานใด
รถฉัน โอ้ย บ่มี รถฉันโอ้ยตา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 ยแล้วตายตายบัดนี้ละ ผู้ใหญ่บ้าน โทษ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 หาผู้ใหญ่บ้านโทษแจ้งตำรวจ โอ้ยโทรศัพท์ โทรศัพท์ก็อยู่ในรถ ตายแล้ววันนี้ โอ้ยหาตัวออกได้มือเดียวก็หายซ้ำอุตส่าห์ไปฟรีดาวมา รถจอดไว้เงียไปใส่เนาะ ฮะ
สุดยอดอีหลีว่ะ ระบบนี่นะ นิ่มสุดยอดคือจะวาอีหลีพี่อุ้ม
คักระบบนี่ เยี่ยม
แอร์เย็นเย็น
เสียอย่างเดียวอุ้ม
ยังพอ
น้ำมันเบิด
เฮ้ย พละนั่งเสียใจอยู่ สรุปว่า รถข่อย บ่ได้หาย
เออ
เออ
โอ้ย อืม
นี่แหละอุ้ม เวลาจอดรถจอดลาน ให้ระวังให้ดี โจรขโมยแห่งหลายซุมื้อนี่ ดีนะเป็นหมู่เฮาเก็บกุญแจรถได้นี่ ใครเป็นคนอื่นนะ ตัวจะพรตั้งกุญแจ
โอ้ย โล่งอก
เคยได้ยินนี่บ่ คำสุภาษิตเพิ่นว่า วัวหายและล้อมคอก
แมน
แมน
แม่เลย